สวัสดีค่ะ นางวิภามีราบกิจค่ะ ตัวแทนคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลมหาพราหมณ์นะคะ จะมีคณะกรรมการนะคะของเราอีกสองท่านนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณนวลอนงค์แช่มช้อย รองคณะทำงาน ท่านที่สองคุณสมจิตอาจสำอางคณะทำงานค่ะ และในวันนี้นะคะ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของเทศบาลตำบลมหาพราหมณ์นะคะ ขอเสนอผลงานนะคะ ดังนี้ค่ะ
คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ ประกอบด้วยคณะทำงานจำนวน 9 คน มาจากอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้านชุมชนจาก 3 ตำบล ประกอบด้วยตำบลมหาพราหมณ์ ตำบลสะพานไทย และตำบลวัดยม ปัจจุบันคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ มีจำนวนเงินโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2564 แบ่งเป็น เงินอุดหนุนจำนวน 5 โครงการ เงินทุนหมุนเวียนจำนวน 9 โครงการ และได้ประสานให้สมาชิกที่สัญญาครบกำหนดแล้วมาปรับโครงสร้างหนี้จำนวน 5 โครงการ ผลงานเด่น การสร้างระบบการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ มีตำบลในความรับผิดชอบจำนวน 3 ตำบล 19 หมู่บ้าน การบริหารจัดการจึงต้องสร้างระบบการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของสมาชิกของเทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ โดยมีวิธีการและขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลมหาพราหมณ์อย่างสม่ำเสมอ 2. จัดระบบการบริหาร 3 ขั้นตอน คือ ก่อนกู้ ระหว่างกู้ และการติดตามเงินกู้ 3. มอบหมายคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ปฏิบัติตามบทบาทที่ได้รับ ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการของสมาชิกที่ยื่นขอกู้เงินเบื้องต้น 4. ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ เพื่อพิจารณากลั่นกรองโครงการ และเสนอไปที่คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบางบาล 5. ติดตามสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนและสมาชิกที่กู้ยืมเงิน 6. รายงานผลการดำเนินงานให้อำเภอทราบ ปัจจัยความสำเร็จ ด้านการบริหารจัดการ การแบ่งหน้าที่ของคณะทำงานออกเป็น 4 ฝ่าย คือ ฝ่ายตรวจสอบเอกสาร ทำหน้าที่ตั้งแต่เริ่มเขียนโครงการ โดยการเป็นพี่เลี้ยงในการเขียนโครงการ แนะนำตรวจสอบความถูกต้องของโครงการ เป็นต้น ฝ่ายติดตามโครงการ ทำหน้าที่กลั่นกรองโครงการเบื้องต้น ข้อมูลการประกอบอาชีพของสมาชิก วินัยทางการเงิน ความสามารถในการชำระหนี้ ความเหมาะสมของโครงการที่ขอรับการสนับสนุน เป็นต้น ฝ่ายติดตามหนี้ ทำหน้าที่ติดตามการใช้จ่ายเงินตามโครงการที่ขอรับการสนับสนุนและการชำระหนี้ของสมาชิก ฝ่ายประเมินผลโครงการ ทำหน้าที่ประเมินผลโดยรวมของโครงการ และผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นตลอดโครงการ ด้านการบริหารสมาชิก คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ มีการบริหารสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตั้งแต่การรับสมัครสมาชิก การเขียนโครงการ การสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกทราบข้อมูลต่างๆ นอกจากนี้ งานอื่นๆที่เกี่ยวกับสมาชิก เช่น ฌาปนกิจสงเคราะห์ ก็มีคณะกรรมการรับผิดชอบแต่ละตำบล เป็นต้น ด้านการจัดการผลประโยชน์ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ มีข้อตกลงร่วมกันว่าจะช่วยกันบริหารจัดการทุกอย่างที่อยู่ในความรับผิดชอบให้เป็นธรรม เสมอภาคและเท่าเทียม ซึ่งการทำงานของคณะทำงานจะทำงานด้วยจิตใจที่เสียสละ ไม่มีรางวัลตอบแทน ไม่มีเงินเดือน แต่ทุกคนก็พร้อมที่จะร่วมกันทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มที่
ค่ะคณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของเทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ทั้ง 9 ท่านนะคะ พร้อมจะทุ่มเทในการทำงานเสียสละนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของสมาชิก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และเพื่อหารายได้ให้กับครอบครัวนะคะ ของเราคณะกรรมการทั้ง 9 ท่านพร้อมนะคะ ที่จะเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ คณะทำงานของเทศบาลตำบลมหาพราหมณ์สู้